กลับมากันต่อนะฮะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้ในเบรกที่ 3 ของรายการของเรานะคะ 090-089-9995 ใครอยากลงโฆษณามาได้เลยนะคะ เป็นเรื่องราวยังไม่จบไม่สิ้นนะคะสำหรับน้องสาวหลานหรือน้องนะหลานเนาะหลานสาวของแพทณปภาหรือว่าน้องนาฟนะคะชนะคดีนะถูกคู่กรณีต้องโพสต์ขอโทษนะคะจากกรณีน้องนาฟนะคะหลานสาวแพทณปภาเธอถูกหญิงสาวรายหนึ่งเนี่ยนะคะซึ่งเป็นอดีตภรรยาของแฟนเก่าเนี่ยฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายไป 100,000 บาทขาดตัวนะคะตอนนั้นนาฟเนี่ยก็ดันไปเม้นว่าคู่กรณีเนี่ยขาย จุดๆๆนะคะเป็นกะนะคะกะอะไรอย่าลัน เราก็ไม่รู้ว่ากะอะไรนะคะเพราะกะมันมีหลายกะนะคะอาจจะเป็นกะนู่นกะนี่ก็ได้นะคะ นะคะ นะคะแต่ว่าทางฝั่งของน้ำเนี่ยก็จ่ายไปเพียง 20,000 บาทขาดตัวนะคะเหลืออีก 80,000 บาทสาวคนดังกล่าวก็มาร้องสื่อนะคะพอร้องต่อสื่อเนี่ยทางน้ำก็ได้ฟ้องหมิ่นประมาทก็คือฟ้องกลับนะคะสาวคนดังกล่าวนะคะเรียกค่าเสียหายไปจำนวนเงินทั้งสิ้นเนี่ยก็ 30,000 บาทสรุปว่าเผลอๆน้ำต้องจ่าย 50,000 เองนะคะ 30,000 บาทนะคะและในวันนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ได้ขึ้นศาลนะคะแล้วก็มีการไกล่เกลี่ยกันบทสรุปก็มีดังนี้ ผู้หญิงน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยต้องจ่ายเงินให้กับน้ำเนี่ยเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 35,000 บาทนะคะและต้องโพสต์ขอโทษน้ำและก็ปักหมุดไว้ด้วยนะคะ แต่ในส่วนคดีที่นาฟนะคะเป็นฝ่ายหมิ่นสาวคนนี้ก็ถือว่าเจ้ากันไปเอาเหรอแล้ววันนี้นาฟก็ได้โดน และวันนี้นะสาวคนที่โดนนาฟด่าเนี่ย เลยต้องออกมาโพสต์ขอโทษนาฟนะคะก็นี่แหละค่ะฟ้องกันไปฟ้องกันมาแล้วก็ไปร้องเรียนสื่อพอไปร้องเรียนสื่อเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็ฟ้องกลับนะคะ นะคะก็เนี่ยแหละค่ะก็สรุปสุดท้ายก็เจ้ากันเนาะ เจ้ากันไปนะคะเหมือนน้องผู้หญิงคนหลังจะเสียมากกว่าเดิมนะคะ นะคะ อ่ะมากันต่อเลยนะคะสำหรับเรื่องของอักษรย่อนะคะซึ่งหลายคนก็ชอบด้วยเช่นเดียวกันเพจดังจุดชนวนนะคะปมรัก move on ไวลั่นคนเก่าคิดว่า คบซ้อนนะคะ ล่าสุดนะคะเพจจอมแฉอย่างเจ๊มอย108ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความจุดชนวนปมคู่รัก move on ไวนะคะทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าคบซ้อนโดยมีข้อความว่ากันเรื่องด้วยเรื่องของความรักนะคะการ move on ไวการ move on ไวไม่ผิดนะคะแต่ผิดที่มันทำให้คนเก่าและก็คน เขาน่าจะใช้คำว่าเผือกแล้วกันเนาะคนเผือกเข้าใจว่านะคะมึงคบซ้อนเปล่าวะมุงเล็บนะคะการ move on ไวเกินไปนะคะมันก็ทำให้คนสงสัยมึงเอาอะไร เอาเวลาไหนไปรักกันนะคะแต่คนเรามีวิธีการเยียวยาตนเองต่างกันบางคนจะพ้นจากความเศร้าด้วยตัวเองไม่ไหวการมีคนใหม่จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะเพื่อให้ใจกลับมาดีเหมือนเดิมแต่เขาห้ามนะเพิ่งเลิกกับใครมาเขาเพิ่งห้ามมีคนใหม่นะเพราะว่าคนใหม่เนี่ยเขาก็ไม่ได้มาช่วยในเรื่องของการรักษาแผลใจนะคะ แค่นั้นเองนะคะกูปัญหาทำให้เราเติบโตนะคะ จน จนจำเวอร์ชั่นเดิมไม่ได้นะคะ อีพิมเมียท่านชาดานะคะทำเอาชาวเน็ตช่วงหลังๆเรื่องอีเจ๊มอยเริ่มเขียนข่าวงงๆนะคะทำเอาชาวเน็ตแห่กันไปคอมเมนต์นะคะอาทิมีเหตุผลเดียวที่ผู้หญิงจะไม่ทนก็คือมันเป็นคำนะคะสัมภาษณ์ที่ผ่านมาพอดีแล้วก็มันก็มีบอกว่ามันมีกันตั้งแต่ยังไม่เลิกค่ะนะคะไม่มีใคร move on ได้เร็วหรอกค่ะนะคะเหตุผลเดียวที่ผู้หญิงทนไม่ได้คือทนไม่ไหวได้และทนไม่ไหวแล้วก็คือเป็นต้นนะคะก็คือมือที่3นั่นเองอะเนาะก็คือสรุปว่ามือที่3คุณก็ไปเดากันเอาเองว่าไอ้ที่เจ๊มอยมันเขียนแล้วกูงงไปหมดแล้วเนี่ยมันคืออะไรมันคือใครนั่นเองนะคุณผู้ชมนะคะจริงๆข่าวนี้ก็ไม่ได้เขียนยากนะอีเจ๊มอยเขียนซะงงไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชมขานะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวกันต่อนะคะใครสนใจลงโฆษณาก็ 090-089-9995 พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ